เออใหญ่เบอร์สิบครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงนะครับครับพบกับผมนะบอมยามูโต้นะครับ ครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาหยอดหลุมนะครับ ตามเคยนะครับจะไล่หยอดเป็นหลุมๆไปนะครับ ก็จะมีปลากรายนะครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ไส้เดือนนะครับ ครับผม จะใช้ตัวเบ็ดของ Yamoto Iseama นะครับ เบอร์สิบสองครับและเบอร์สิบนะครับ ครับผมยังไงก็ติดตามชมมาเลยนะครับ ครับว่าจะมีตัวให้ลุ้นไหมครับวันนี้ ครับผมขอบคุณครับ เปลี่ยนนะครับ ปล่อยครับ ตัวเล็กไม่เอา สูงสูงโอ้ ดู ดูเด้อเดี๋ยวก่อยก่อยซัวได้ซัวนะ ซัวได้ซัวเด้อ โดนครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนนะครับอืม โดนแล้วนะครับนี่ครับพ่อจัดครับ จักมาจักมาเสานะเสา จักมา เออใหญ่ครับ อือ จักมา จักมาเฮ้ยจักมาลายเสาเฮ้ย ปากกายใหญ่นะครับ โอ้ยตันเสานะ ถึงขั้นปล่อยเซฟนะครับ เอา ตั้งเลย ระวังโดดเด้อ ถ้าจะโดดเอียงเลยนะ เดี๋ยวนะครับเอาสวิงให้พ่อกันนะครับ ไม่ต้องตัก นี่ครับกำลังสู้อยู่นะครับเอียง เอียงไว้เอียงไว้ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เอียงไว้เอียงไว้ โดนจนได้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ นี่ครับ จะถ่ายให้ดูหลายมุมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อัดไปอัดไป นี่ครับ เดี๋ยวไปตักปลาก่อนนะครับ นี่ครับ ระวังโดด โอ้ใจลูก เดี๋ยวลอมลอยมาดีจังหัวมา ลากหัวมา เออ ตัวนะครับปลากายนะครับ มันเข้าง่าย นี่ครับ ตัวเบ็ด Yamoto นะครับ Iseama นะครับเบอร์สิบครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขอเนาะ ขอเบอร์หกเลย ขอ Yamoto นะครับ Iseama i นะครับตัวนี้ครับ เบอร์หกครับ นี่ครับ ตัวก่อนหน้านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับ Yamoto Iseama i นะครับ จะมีตัวใหญ่อยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะให้ชมครับ ติดตัวเล็กนะครับ นี่ครับ นี่ชมปางก่อนครับ นี่ครับ ประมาณไซส์สองโลครับ นี่ครับตัวเบ็ดครับดูครับ ผูกนี่ครับ จะเป็นเบอร์ สิบสองนะครับ ตัวท้ายครับ เพราะว่าปลากายนะครับ เนื้อในปากจะไม่ค่อยมีนะครับ ใช้เบอร์เล็กครับ เบอร์เล็กจะเพียวกว่านะครับ เป็น Yamoto Iseama_i นะครับ ตัวนี้เบอร์หกครับ ติดเบอร์หกนะครับ ปลายปากนิดเดียวครับผม ครับรอชมกันต่อไปนะครับผมครับ ครับจบทริปเย็นนี้นะครับ ก็ หลุดเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะได้ปลากายหนึ่งตัวนะครับ ฝีมือของพ่อผมนั่นเองนะครับ ครับผมตัวเบ็ดที่ใช้นี่ครับหลักๆนะครับนี่ครับ Yamoto Iseama นะครับ และ Yamoto Iseama_i ครับ จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ กับเบอร์หกครับ ครับวิธีการผูกก็แนะนำก่อนหน้านี้นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องนักล่าแห่งสายน้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมครับ